สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกิตติพยากรณ์วันนี้ผมอาจารย์กิตติ จะมาพยากรณ์ดวงชะตาเกี่ยวกับความรักให้กับชาวราศีตุลนะครับผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนเรามาดูดวงความรักกันนะครับผมต้องขอออกตัวก่อนว่าหากดูแม่นไม่แม่นอย่างไรต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมดูดวงเป็นการเขาเรียกว่าเป็นส่วนรวมนะครับไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัวเพราะฉะนั้นอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงกับผมโดยตรงอย่าลืมครับมีรายละเอียดอยู่ใต้คลิปไปเปิดดูกันได้ไปกดดูกันได้นะครับว่าติดต่อผมอย่างไร วันนี้ผมจะมาทายดวงชะตาเกี่ยวกับความรักให้กับคนโสด ที่ เกิดราศีตุลนะครับส่วนคนมีคู่เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้ดูทำนายดวงชะตาคนโสดให้จบก่อนนะครับเอาเราเริ่มกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ขอไพ่ยิปซีนะครับช่วยทำนายดวงชะตาชาวราศีตุลหน่อยว่า ความรักความสัมพันธ์ของคนที่โสดนะครับในตอนนี้ประจำเดือนมิถุนายนเนี่ยเขาจะมีโอกาสเจอคนรักถูกใจไหมสถานการณ์ช่วงนี้เป็นอย่างไรขอไพ่ยิปซีช่วยทำนายตามความเป็นจริงด้วยเถอะสาธุเอามาดูกันนะครับขออนุญาตเลือกไพ่5ใบ ใบที่1ใบที่2ใบที่3แล้วก็ ใบที่4ใบที่5มาดูนะครับชาวราศีตุลนะครับ คนโสดชาวราศีตุลนะครับใบที่1ได้ ควีนถือถ้วยนะครับใบที่2ได้7คทาใบที่3 Page of Cup ใบที่4 4ถ้วยนะครับแล้วใบที่5ได้ คิงถือเหรียญนะครับ ในความรักของคนเกิดราศีตุลนะครับคนโสดในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้น ใบแรกก็คือได้ Queen of Cup ดูจากไพ่ทั้งหมด5ใบแล้วนะครับ คุณกำลังพิจารณาอยู่ว่าคุณก็อยากมีคู่ชีวิตนะปรารถนามากๆเลยอยากสร้างครอบครัวที่ดีมีรักที่ดีมีรักที่สมหวัง นะแต่ก็พิจารณาอยู่เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามีคนมาขายขนมจีบคุณเยอะไปหมดเลยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ คุณก็ ตัดสินใจอยู่นะว่าจะเลือกใครดีนะครับนะคุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์ในช่วงนี้คนมาขายขนมจีบเยอะ นะคุณจึง ไม่รู้จะเลือกใครนะก็มองอยู่นะตอนนี้ก็เลยเป็นการที่แบบว่า ยังไอ้ที่เข้ามาก็ยังไม่ค่อยถูกใจอะนะ ไอ้คนที่ถูกใจอยู่ในใจลึกๆเนี่ยก็ อาจจะยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือยังไม่ลงเอยยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็พิจารณาอยู่ว่าจะเอาใครดีนะครับ ก็เลยดูไปก่อนขอดูไปก่อนเพราะว่าคุณตอนนี้อยากจะ อยากได้คนที่ดีที่สุด นะเพราะฉะนั้นคุณเลยบอกว่าอ่ะถ้าเข้ามาก็พูดคุยไปก่อนดูว่าไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นดูว่าแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรแล้วค่อยมาพิจารณาอีกทีนึงอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคนที่โสดตอนนี้ ไม่โสดแล้วครับก็จะมีคนเข้ามาหาแต่คุณยังไม่ได้เปิดใจนะคุณก็แค่คบไปงั้นแหละก็ดูไปก่อนยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรว่าจะคบกับใครแบบจริงๆจังๆแต่ว่าก็ดูกันไปเพราะว่าคุณต้องการแบบว่า อยากได้คนที่ดีไปเลยนะคนที่แบบไลฟ์สไตล์ที่ไปกับคุณได้คนที่เข้ามาแล้วก็รักคุณด้วยใจไม่ใช่มาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณคุณไม่ชอบนะครับอันนี้สำหรับคนที่โสดนะเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับ สำหรับคนที่มีคู่ของชาวราศีตุลนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ขอไพ่ยิปซีช่วยทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลหน่อยว่า ดวงความรักคนที่มีคู่ ในช่วงเดือนมิถุนายนนั้นความรักความสัมพันธ์ของ เขานั้นเป็นอย่างไรกันนะครับขอไพ่ยิปซีช่วยทำนายด้วยมาดูกันเลยครับใบที่1ใบที่2ใบที่3แล้วก็ใบที่4นะครับ แล้วก็ใบที่5ด้วย มาดูกันนะครับ ชาวราศีตุลนะครับ ความรักของผู้ที่มีคู่ประจำเดือนมิถุนายนนั้นใบที่1ได้1ถ้วยใบที่2ได้2ถ้วยใบที่3ได้ Page of เขาเรียกว่าถือไม้นะครับเด็กถือไม้แล้วก็ใบที่4ก็ได้ The Star แล้วก็ใบที่5ได้ Wheel of Fortune โอ้สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยถือว่าไปได้ดีนะครับช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนั้นมีแต่สิ่งดีๆคุณก็ปรารถนาจะได้ครอบครัวที่สมบูรณ์และคนที่คุณกำลังคบหากันอยู่ก็ รู้สึกว่าต่างคนต่างมีแต่ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันมีความรู้สึกที่ดีให้กันนะโอ้โหหวานแหววนะมีความเข้าใจกัน แล้วในใจลึกๆนะครับ คุณมีความเข้าใจกันดีอะไรดีแต่คุณก็ต้อง อาจจะอยู่ห่างกันหน่อยนะอยู่ต่างถิ่นต่างที่ นะคบหากันคุณก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันนะแต่ละวันเรื่องของข่าวสารต่างๆจากเขา นะคุณก็ เดียวดายเหมือนกันระยะนี้นะครับถึงแม้จะมีความรู้สึกที่ดีเขาอาจจะทำงานต่างประเทศหรือเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนแต่ต่างคนต้องมีความรู้สึกพึงพอใจซึ่งกันและกันนะรู้สึกดีต่อกัน แต่ในเดือนนี้อาจจะเงาๆหน่อยนะครับนะเพราะว่าอาจจะห่างกันสักนิดนึงเพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะของเศรษฐกิจโลกของโควิดอะไรต่างๆด้วยนะครับคุณก็เลยรู้สึกเงาๆอยากให้เขาติดต่อมาอยากมาพูดมาคุยอยากจะทำความตกลง อะไรกันสักอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอาจจะเรื่องของอนาคตข้างหน้า ว่าจะเป็นยังไงจะจริงจังยังไงไหมจะมีการสร้างบ้านสร้างถิ่นสร้างที่อะไรก็แล้วแต่นี่ก็มีความคิดนะมีความปรารถนาซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักตอนนี้เนี่ยมีความเข้าใจกันดี แต่อาจจะอยู่ห่างกันหน่อยในระยะนี้ แต่ไม่นานครับ นะตรงนั้นก็จะ เขาก็คนที่อยู่ห่างไกลคุณเนี่ยเขาจะติดต่อกลับมาหรือเขาอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ดวงชะตาก็จะผลักดันให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันอย่างที่คุณคาดหวังไว้ มีโอกาสที่สานสัมพันธ์ไปในเรื่องของความรักที่เป็นเนื้อคู่เป็นคู่ชีวิตได้นะไปจนแก่จนเฒ่าได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณนั้นอดทนนิดนึงเนาะเฝ้ารอต่อไปเหมือนกับคุณเคยสัญญากันไว้อะเช่นผมขอไปทำงานก่อนนะสัก 2-3 ปีเก็บเงินเก็บทองแล้วผมจะมาสู่ขอคุณมาสร้างบ้านมาอยู่กับคุณอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ดวงความรักของชาวราศีตุลคนที่มีคู่นั้นถือว่าไปได้ดีนะแต่อาจจะมีการ ห่างกันบ้างในระยะนี้ แต่ความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังไปกันได้ดีมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์เป็นคู่รักถูกใจในอนาคตเป็นคู่แท้กันได้นะครับ ก็ผ่านไปนะครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้อาจารย์กิติต้องขอลาไปก่อนนะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมทางช่องกิติพยากรณ์ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ และใครที่อยากจะดูดวงกับผมโดยตรงอย่าลืมดูใต้คลิปนะครับ มีรายละเอียดต่างๆนะสามารถติดต่อโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้อาจารย์กิติต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอทุกท่านมีความสุขทุกคน และก็ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ